สนับสนุนโดย แบรนด์ฟอร์เมนความมั่นใจของผู้ชาย
สวัสดีครับ ศุกร์สิบสาม
นี่
เมษายน
อย่าพูดอย่างนี้ดิถ้าเกิดเป็นฝรั่งเขาบอกศุกร์สิบสามนี่เขาผวาทั้งนั้นนะ
นั่นฝรั่งครับ นี่คนไทย
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับกำลังจะก้าวเข้ามา
ครับ
เพราะว่าปีเก่าของไทยกำลังจะผ่านไป
ครับ
วันนี้ตันโฟกัสแล้วก็โกอคุณนอนครับ จะนำทุกท่านเข้าสู่รายการมวยรายวันครับ รายการมวยที่มีแต่สาระ ความรู้ความบันเทิง ความสนุกสนาน พร้อมด้วยครอบครัวตัวอย่าง
ครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดตอนนี้นะครับก็พยายามสักนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าจานแดงเนี่ยที่บ้าน ญาติของท่านเนี่ยไม่ได้ติดก็แวะตามร้านไหนก็ได้
อืม
อย่างเช่นร้านนี้ร้านขายกาแฟมีจานแดงใช่ไหมแวะกินกาแฟก่อน
จานไม่ใช่อยู่ในครัวนะ
ไม่ใช่ครับจาน ยู บี ซี นี่แหละครับ
สีแดง
อ๋อเฮ้ยนี่ร้านกาแฟมีสิบโมงครึ่งแล้วนี่เดี๋ยวต้องดูมวยรายการมวยรายวันซะหน่อยสั่งเลย
สั่งน้ำแข็งเปล่าแก้ว
นั่นแหละแล้วก็นั่งสักพักเดี๋ยวเจ้าของร้านเขาก็ไล่ออกจากที่
นั่งมันชั่วโมงครึ่งเลย้
โอ ยชั่วโมงครึ่งสั่ง ไอ้เขาเรียกอะไรอะโอเลี้ยงแก้วเดียวเนี่ยเผลอๆโดนไล่ก็สั่งอาหารมาค่อยๆกินไปค่อยๆกินไปเพราะว่าตอนนี้ครอบครัวของเราเนี่ยกลับต่างจังหวัดกันเยอะต้องไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายของเรา
ครับ ถูกต้องครับ
หัวหน้าเคยรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หรือเปล่า
ประจำ
อ่ะการรดน้ำดำหัวปั๊บเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยจะให้พรแบบไหน
เร็วๆหลาน
ทำไม
อีกหลายคนหนาวเหลือเกิน
หนาวเหลือเกิน มือยายไม่ไหวแล้ว
โอ้ยายแก่แล้วด้วย
รู้สึก อ่า
แล้วมานั่งโอ
ครั้บ
ยเรียกกันอยู่นั่น เฮ้ย ไอ้ทิศ
มาสิ
เร็ว
ไอ้ไว
แม่รออยู่
อืม
แม่ก็นั่งอยู่เงี้ย โอ้โหไอ้ทิศมันอยู่ไหนวะ ทิศกำลังเอาชน
โอ้ยชนกันอยู่ส่วนผมเนี่ยผมไป รดน้ำเนี่ย
ครับ
กับ คนเฒ่าคนแก่
แสดงว่ากำลังจะพูดว่าเขาอวยพรว่ายังไง
ใช่ครับเขาจะคนเฒ่าคนแก่เนี่ยการอวยพรของเขาเนี่ยก็เป็นคนโบราณโบราณ
เขาจะมีสองชุด
ว่าชุดแรก
เอาชุดเล็กมาก่อน เขามีชุดเล็กชุดใหญ่
อ่าชุดแรกก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ลูบหัวเลยฟาบฟาบฟาบผมก็
ชุดเล็กมาครับ นี่คือชุดเล็กนะ
ชุดแรกครับ
ครับ เอาชุดใหญ่แบบเขานี่มากันใหญ่เลยมันล้อมวงเลยให้ทีเดียวเลยชุดใหญ่
ก็เล่นไอ้นี่แหละครับไอ้ที่ฉีดน้ำเห็นไหมผมน้ำมนต์แล้วเอานะไอ้ทิศ
<laughs> นะเจ้าวาด
อ่าไอ้ทิศนะแล้วก็ หลานหลานทั้งหลายนะยายก็ไม่มีอะไรจะให้นะก็ขอให้มีความสุขความเจริญเอาไอ้ทิศอยู่ไกลใช่ไหมเถิบมาหน้าหน้าหน่อยแล้วก็สาดน้ำโครมทีเดียวแต่น่ารักพูดถึงคนเฒ่าคนแก่นี่การที่เราเนี่ยไป
เออ เออ ครับ
ขอพรจากเขาเนี่ย
อืม
วันนี้คือวันดีที่สุดก็เหมือนเวทีมวยลุมพินีวันนี้ไงเพราะว่าเวทีมวยลุมพินีเนาะวันนี้นะเป็นรายการศึกเพชรยินดีของเสี่ยเนาเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ท่านไปแต่หัววันคนไหนนะครับผมแนะนำเลยหัวหน้า คนไหนที่เกิดเข้าไปต่อสู้ในเวทีมาตรฐานเนี่ยลุมพินีเนี่ยไม่เคยได้เอาเงินเก็บ กลับไปฝากลูกฝากเมียเข้ามาทีไรโดนทุกทีเข้ามาทีไรโดนทุกทีวันนี้เขามีการสรงน้ำพระ
ทำยังไง
ท่านในสนามเนี่ยจะเอาพระพุทธรูปมาเลย
อืม
วางไว้หน้าสนามเลยแล้วก็ให้เซียนมวยเนี่ยก่อนที่ท่านจะเข้าไปชมมวยเนี่ย
ครับ
สรงน้ำพระก่อน
อืม
ใครที่ดวงไม่ดีรีบไปซะนะปีนี้เสียทั้งปีเนี่ยไม่แน่นะคุณสรงน้ำพระปั๊บเนี่ยพระท่านอาจจะเห็นใจ
ใช่
แหมไอคนนี้ไม่เคยมาสงเลยนี่ปีนี้สงใช่ไหมวันนี้เข้ามาเดี๋ยวเอาเงินทองกลับบ้านไป
นี่คือประเพณีอันดีงาม
ครับ
ชาวไทยของเราครับประเพณีที่ว่าสำคัญ คือต้องถือปฏิบัติแล้วก็สำคัญไม่แพ้ประเพณีไหนๆเลยก็คือสงกรานต์นี่แหละครับ
ใช่ ผมทวนเอ่อ
เพราะว่าเป็นอะไรรู้ไหม
เป็นไรครับ
เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย
อืม
สิบสาม ศุกร์สิบสามฝรั่งเขาถือใช่ไหม่
ใช
ที่เขาถือก็คือว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
เขาไม่เมื่อยหรือไง
เออผมจะพูดอยู่พอดีเลยเขาไม่เมื่อยหรือไงเขาถืออยู่นั่นแหละ
<laughs> เขาถือไว้ทำไมครับเนี่ยเขาถือไว้ทำไม
เออ เออ
เพราะฉะนั้นครับ ฝรั่งเขาถือแต่ว่าคนไทยไม่ถือครับ
ไม่ถือ
ศุกร์สิบสามหรือจะ
เสาร์สิบสี่
อะไรก็ช่างครับ
อาทิตย์สิบห้า
ได้
จันทร์หวยออก
ซื้อเลย
เอ้ยเดี๋ยวจันทร์เดี๋ยวนะเราไม่ถืออยู่แล้วหัวหน้า
<laughs> ครับ วันที่สิบสามเนี่ย วันนี้ครับนับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ทำไมครับ
เลยไปถึงวันที่สิบวันจันทร์วันที่อะไร
สิบหกครับ
สิบหก
อืม
คุณจะได้รับความเปียก และชุ่มฉ่ำโอ้ยเมื่อกี้กว่าจะเคลียร์ได้
เปียก ด้วย เดี๋ยว ทำไมอ่ะ
ใครฉีดมีเรื่อง
เออถูกต้องใครฉีดเดี๋ยวมีเรื่องแน่
ใส่สูท
อ่า
กางเกงสแล็ก
มีมีเน็กไทไหม
มี
กระเป๋าเตรียมบอล
ถูกต้องเสื้อข้างในนี่รีดกีบงง
อืม น่า เดิน
ไอ้น้องพี่จัดรายการขอวันนี้ขอ
เอ้ยขอเออใช่
วันนี้ขอพี่จัดรายการจริง
อืมแล้วฉีดไหมเด็ก
ก็ไม่ไม่ว่าอะไร
อ่า
พอคอยหลังเขาเองมาเป็นถังเลย
โลมปิดกับผมเลยตะกี้นี่เขาเล่นกันให้โคลมไปหมดเลยสาวๆหนุ่มๆอะไรก็ฉีดกันเล่นกันไปเล่นกันมา
เออ
เฮ้ยเขาฉีดกันสาดกันหมดเลยนะแต่ผมเดินเข้าไปในวงปั๊บกระจายหมดเลยอะ
ไม่ไม่มีมาสักแปะหนึ่ง
ไม่มีเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
ผมไปเหยียบอึสุนัข พวกมันหนีเป็นแถวเลยแต่ไม่เป็นไรหัวหน้าผมมีข้อห้ามวันนี้เลยนะหนูๆน้องๆนักมวยทั้งหลาย
<laughs> โอ้ยแต่โอ้ยิงกันเละเลย
ยิงอะไรกันนะ
แถวบ้าน คนนี้ <laughs> พอโดนพอโดนก็เข้าไปซื้อเลย
อ๋อปืนฉีดน้ำ ก็ ก็เล่นกันดูนิดนึงว่าปืนเนี่ยของเราเนี่ยเวลาแรงดันฉีดนี่มันแรงไหมถ้ามันแรงอย่าเล่นนะครับเขาเขาห้ามนะเขาห้าม
อืม หนี หนีเลย
เขาห้าม
และไอ้พวกลูกสูบเคยเห็นลูกสูบที่ไว้ฉีดยาฆ่าแมลงไหม
ท่อพีวีซีอ่ะท่อ พี วี ซี อ่ะ
ฉีดยาฆ่าแมลง
อ่า
โอ้โห เฮ้ย
แรงนะ ฉีดหลังแอนเลย
ถือถือยังกับสายดับเพลิงนะครับเพื่อนอีกสี่คนถือสาย
ครับ อืม
ไอ้คนนี้ <laughs> โอ้โห คือโดนเข้าไปนี่เผลอๆทะลุ
จุกจุกนะหัวหน้าแต่ผมมีนะครับมีห้า ห้า top five ที่นักมวยนะครับสำหรับหนูๆน้องๆนักมวยทั้งหลายนะครับที่ต้องระวังเลยสำหรับวันสงกรานต์วันนี้เลยอันดับแรกคืออะไรรู้ไหม
ครับ ไม่รู้
มอเตอร์ไซค์ อย่าขี่เด็ดขาดขอร้องเลยเพราะว่า
ซ้อนได้ไหม
ซ้อนซ้อนก็ต้องดูสักนิดนึงเพราะว่าเวลาเนี่ยตามเด็กบ้านนอกต่างจังหวัดนะเด็กต่างจังหวัดเนี่ยพวกเออนักมวยเนี่ยเวลากลับบ้านเขาจะต้องมีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมหมาเขาจะห้าวเลยบิดวอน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 ทั้งทั้งที่รู้เลยว่าตรงนั้น
อืม อืม ครับ วอนวอน
ฮะ
วอนอะไรฮะ
วอนหาที่วอนหาเรื่องอะวอนวอนวอน
วัน วัน
อ่าพอเห็นพอเห็นกำลังฉีกกันอยู่ใช่ไหมโชว์มาหมาต้องต้อง
วัน ไอ้นั่นเขาไปเดี๋ยว
แรงๆหน่อย
ไอ้นั่นเขาแต่งท่อมา
ว่า
ตายตายตาย
ตาย อ่า มอเตอร์ไซค์นี่พยายามอย่าไปขี่นะครับอย่าไปขี่ถ้าเราจะเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยเดินดีที่สุดหัวหน้าเดินดีที่สุดมอเตอร์ไซค์นี่บางทีเนี่ยถนนเนี่ยกำลังหมาดๆเนี่ยพอเราขี่ฟ้าบเนี่ย
ครับ อืม โอ้ยลื่น
ปึ๊ดเดียวนี่นะ
ลื่นลื่น
นักมวยนี่นะครับจบชีวิตเพราะมอเตอร์ไซค์นี่เยอะ
ใช่ครับ
เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเสียชีวิตเลยหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ใช่
ก็เห็นอย่างอย่างอย่างหลายๆคนนะและอันดับสองนี่คือการมีเรื่อง
เยอะมากๆครับ
การมีเรื่องน้องอย่าไปมีเรื่องเด็ดขาดอย่างเช่น
อืม
ผมเนี่ย เพื่อนกับนักมวย
ครับ
ผมเพื่อนกับนักมวยผมเลยเดินกลางเลยเฮ้ย นายเด็กไหนวะเฮ้ยผมเด็กลาลีเฮ้ยเด็กลาลีไม่ได้ถูกกับเรานี่ว่าโถ่เล่นเลยไหมอะไรเงี้ย
เอ้ยผมเด็กป้า
เออเด็กป้าเหรอ
อ่า
อ๋อนี่เด็กยองเด็กยองอะไรเงี้ย
ยอง
ระยอง เสร็จปุ๊บพอหลังหลังเราเนี่ยมีเรื่อง
ครับ
เพื่อนเรามีเรื่องแต่ตัวนักมวยเนี่ยไม่ได้รู้อีโหนอีเน
อ่าอะไรนะ
น้องแนน
ไอ้เจ้า จอมอะล่าสุดอะ
อ๋อกลางวันเล็ก เห็นไหมน้องแนนเนี่ยนะน้องแนนนี่ขนาดน้องแนนนี่อยู่กับบ้านแท้ๆ
เข้าไปเข้าไปห้ามเข้าไปห้าม
เอออยู่กับบ้านแท้ๆพวกมีเรื่องโทรเลยเฮ้ยแนนไว้มีเรื่องไว้เนี่ยมาเคลียร์หน่อยเด้อะไรเงี้ยเมื่อน้องแนนไปเสร็จเนี่ยฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าน้องแนนเป็นนักมวยจะไปต่อยจะไปตีจะไปอัดกับน้องแนนก็สู้น้องแนนไม่ได้เขาก็ต้องมีของทุ่นแรงอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ อืม ครับ อืม
การที่มีเรื่องเนี่ยนะวันนี้เราอย่าเวลาเพื่อนเรามีเรื่องใช่ไหมเฮ้ย วันนี้โทษทีไว้เราง่วงนอนว่ะ เราไม่มีแรงว่ะนายมีเรื่องเป็นคนเดียวเหอะ
อืม
เราขอกลับบ้านก่อน เพื่อนมันจะว่าเราใจปลาซิวหรือใจต่ออะไรเราก็ยอมเพราะว่าการมีเรื่องถ้าเกิดว่าเราไปฮึกตามเพื่อนอย่างเงี้ยเฮ้ย
อืม ถึงว่าตอนนั้นผมโดนสิบหนึ่งโทรหาโกโกบอกง่วง
ง่วง ง่วงอะบอกเฮ้ยอะไรเหรอมีเรื่องเฮ้ยลุยเดี๋ยววะลุยเดี๋ยววะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วมันไม่ลุยเอง
เออคือนักมวยไงนักมวยไงถือว่าบั่นทอนได้
<laughs> อืม ครับ
ข้อสองนี่การมีเรื่องวันนี้อย่านะน้องนะเชื่อพี่อย่าที่สุดและก็เรื่องสุราอีกอย่างหนึ่ง
โอ้โห ขอขอขอแทรกหน่อยนะ
เอาเลยตามสบายเลยเต็มที่
ไอตัวคำว่าสอเสือสะอุรอเรือสระอา
อืม
หรือว่าจะเป็นสระเอหอหีบลอลิงไม่โทสระอา
ครับ อืม
มันไม่ดีเลยวันนี้
ใช่
แล้ว มันจะมีพวกเยอะนี่แต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะมากันเลยเสื้อเขียว
อืม อ่าผม
ผมเสื้อลายดอก
อ่า
นั่งคนละโต๊ะแล้วก็
เฮ้ยเดี๋ยว ผมใส่เสื้อตัวนี้เหมือนกับผมเป็นแมงทับเลยอ่ะ มันดูแล้วมันยังไงเหมือนกับแมงทับเลยถ้ามีปีกบินได้เลยเนี่ยเอาว่าต่อกันหน้าอ่ะเสื้ออะไรดอกอะไรเขียว
คือว่า พอรับประทานกัน